มาเรียนกันเยอะเหมือนกันนะครับเด็กพวกนี้มาเรียนกันทุกๆวันเสาร์ครับตอนประมาณ3โมงถึง6โมงเย็นครับเรียนภาษาไทยครับดีนะครับมาเรียนภาษาไทยด้วยไปได้ฝึกวัฒนธรรมไทยไปด้วยอืมนะคะเก่งนะเดี๋ยวนี้เด็กๆเก่งและดีกันทุกๆคนเลยพร้อมนะคะเจนี่เจนี่ Children comes again. it's good แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้เวลาเคลียร์นิดหนึ่งให้จับเด็กใส่เบทีนิดหนึ่งครับระหว่างนั่งดูเขาแบ่งออกเป็นสองชุดเขามีเปสองชุดนะค่ะ